สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่ในช่วงของไพ่เล่าเรื่องนะคะก็เป็นลำดับ EP ที่ 181 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานไพ่อยากจะสื่อสาร ให้แนวทางกับคุณอย่างไรนะคะก็ขออภัยช่วงนี้เงียบๆจากคอนเทนต์ไปนิดนึงนะติดนอนค่ะทุกคน <laughs> นะคะพอดีว่าแบบรักษาสุขภาพนิดนึงนะคะแบบ พักผ่อนให้ได้เยอะที่สุดอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าก็นอนจนพอแล้วแหละนะคะเดี๋ยวกลับมาทำงานให้เต็มที่นะคะ แล้วมาดูกันนะคะ มาดูกันว่าไพ่อยากจะสื่อสารให้แนวทางเช่นไรบ้างนะ ใบแรก5ดาบนะคะ เป็นไพ่เดธนะคะ ราชินีถือดาบ ไพ่อะ เล่าเรื่องนะคะมันก็ตรงกับสถานการณ์บ้านเมืองที่ เกิดขึ้นอยู่นะตอนนี้เนาะในช่วงตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เดี๋ยวจะพูดในเรื่องนี้ผสมไปด้วยนะคะว่าเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงต่อนะคะ แต่หลักๆดูสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเนาะ หลายๆท่านก็รู้สึกตกใจ หลายๆท่านก็รู้สึก โกรธ <laughs> ใช่ไหมรู้สึกโกรธเคืองทำไมเข้ามาเหยียดย่ำเหยียดหยามศักดิ์ศรีคนไทยได้ ขนาดนี้ ไม่เป็นไรนะคะมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์หลายๆอย่างนะคะเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะทีนี้ครูขอพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันสถานการณ์บ้านเมืองเนาะมันมีเรื่องเข้ามาอยู่ในนี้นะคะ มันเป็นภาวะสงคราม มันไม่ใช่เป็นการปะทะกัน เรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วมันไม่ใช่มันเป็นความขัดแย้งมาในเรื่องของผลประโยชน์ นะคะใช้10เหรียญกับ5ไม้เท้าขึ้นมา ซึ่งมันเป็นผลประโยชน์ที่ค่อนข้างใหญ่มหาศาลเลยนะคะขัดแย้งเหมือนคนช่างขอน่ะไม่ได้ก็โมโหไม่ได้ก็ผ่าน นะคะซึ่งมันเหมือนคนที่สติแตกแล้วนะคะฝ่ายตรงข้ามนะคะถามว่าเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมไหมมันก็ตามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละค่ะคนดีที่ไหน จะทำลายโรงพยาบาลในที่ที่รักษาตามหลักมนุษยธรรมนะคะ คนดีที่ไหนจะทำลายคนที่ไม่รู้เรื่องกับสถานการณ์ตรงนี้ ก็คืออันธพาลนะคะ5ดาบขึ้นมานะคะเป็นพลังงานของความเป็นอันธพาล นะคะ เป็นในเรื่องไพ่ใบนี้หมายถึงสงครามหมายถึงคน เจ็บคนล้มตายเกิดการเสียหายเกิดความโศกเศร้าเสียใจนะคะมันเป็นสภาวะที่ มันไม่น่าจะเกิดมันก็เกิดขึ้นแต่ทีนี้นะคะพวกเขาก็ได้เห็นสปิริตของคนไทยว่า คนไทยอ่ะรักสงบแต่ถึงรบไม่ขาด อันนี้ตามจริงเป็นความจริงนะคะ ไม่เกินจริงเลยนะคะ DNA คนไทยเป็นคนใจดีมากนะคะ ดีสุดๆนะคะ ถ้าจากประสบการณ์ของครูอ้อที่ เดินทางไปหลากหลายประเทศนะคะ รู้จักคนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาจริงนะ คนไทยคือ the best ที่สุดแล้ว มีน้ำใจมากนะคะ ต่อให้คุณไม่มีเงินน่ะนะคะ คุณก็ยังมีข้าวกิน คุณยังอิ่มท้องได้ คนไทยพร้อมที่จะช่วยเหลือ นะคะ แต่ทีนี้ นะคะ เขาเหยียบย่ำนะคะ เดี๋ยวครูว่าจะเจาะลึกให้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ว่ามันเป็นยังไง เขาคิดอะไรของเขาอยู่หรอนะคะ คนคนนี้คิดอะไรนะคะ คนที่เป็นตัวนำเนี่ย ฝ่ายตรงข้าม คิดอะไรอยู่นะคะ เสียผลประโยชน์มหาศาลค่ะนะคะ ก้าวไม่เท้า ในใจถามว่าเขามีความสุขไหม เขาไม่มีความสุขหรอกค่ะ เราก็ดูตามข่าวสารนะคะ หลบหนี นะคะ ออกจากประเทศบ้านเมืองเขานะคะ ในเรื่องตรงเนี้ยนะคะ เขาพยายามที่จะบิดเบือนทุกอย่างให้เกิด ให้คนภายนอกเห็นว่าเขาเป็นคนที่ถูกต้อง เป็นคนที่ถูกกระทำ เป็นคนที่โดนทำร้าย คิดในใจเขาก็คิดไม่ดีอยู่แล้ว <laughs> คิดไม่ดีตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะ นะคะ ตามข่าวสารบ้านเมืองที่เราได้เห็น เราได้รู้นะคะ แต่ทีนี้หลายๆคนก็รู้สึกตกใจเพราะว่าเกิดมาเมืองไทยไม่ค่อยมีเรื่องแบบนี้เนาะ ไม่ค่อยมีสงครามแบบนี้แล้ว รู้สึกยิ่งเห็นทางโซเชียลออนไลน์รู้สึกจิตตกว่าบ้านเมืองเราจะเสียประเทศให้กับประเทศที่ เล็กกว่าด้อยกว่าจริงเหรอ มันเป็นไปไม่ได้ค่ะทุกคน นะคะ มันเป็นไปไม่ได้ นะคะ การต่อสู้ของคนไทยอ่ะมันทรงพลังมากๆ นี่คือสิ่งที่ เป็นคำสั่งเด็ดขาดออกมานะคะ ว่ามันต้องจบ พอมันไม่จบ นะคะ ก็จะสร้างความรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ให้รู้ว่า อย่ามาเหยียบย่ำ นะคะ อย่ามาเหยียบย่ำน้ำใจของคนไทย คนไทยใจดีไม่ใช่จะทำอะไรก็ได้ อันนี้พูดถึงสถานการณ์ให้คุณได้เข้าใจให้ได้เห็นเนาะ เพราะว่าตอนที่เปิดไพ่ขึ้นมาเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่าช่วยพูดเรื่องนี้หน่อยนะคะช่วยพูดเรื่องนี้หน่อยเนาะ หลายๆคนวิตกกังวลว่า เอ๊ะ ไทยเราจะเสียพื้นที่ เสียภาษาเสียผลประโยชน์ของเราไปอีกหรือไม่ เขาก็อยากได้เนาะตามหลักของทางนู้น แต่ไม่มีทาง ไม่มีทางนะคะ อ้อก็กล้าบอกเลยว่าไม่มีทาง เขาก็เล่นเกมตามที่เขาถนัดนะคะ รับบทผู้ถูกกระทำไปฟ้องศาลโลกนั่นนี่นั่นนี่ แต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเปรียบเสมือนสายตาของเทวดา ฟ้ามีตาค่ะ เห็นอยู่ว่าใครเริ่มก่อน ใครเป็นคนที่ทำร้ายก่อน เพราะฉะนั้น ให้เขาดันทุลังไปค่ะนะคะ ให้เขาดันไปค่ะ ดันไปให้สุด คนไม่ดีอะนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอะไรที่มันเป็นของของไทย มันยังคงต้องอยู่นะคะ บุพกษัตริย์ของไทยบรรพบุรุษกษัตริย์ของไทยท่านก็ยังปกปักรักษาคุ้มครองนะคะรวมไปถึงพลังปวงชนชาวไทยนี่แหละค่ะนะคะ คุณก็เห็นอยู่ว่า พลังชาวไทยมัน สุดยอดแค่ไหนในเรื่องของความสามัคคีออกไปรบไม่ได้แต่เราสามารถช่วยเหลือในเรื่องของการบริจาคเลือดช่วยเหลือในเรื่องของอาหารช่วยเหลือในเรื่องของกำลังใจนั่นแหละค่ะคือการรวมกองกำลังไพร่พลนะคะ ในแนวหลังที่จะช่วยแนวหน้าได้อะค่ะนะคะสุดยอดสุดยอดแล้วนะคะพลังงานความสามัคคีของคนไทยทีนี้ถ้าพูดถึงสถานการณ์ตรงเนี้ย มันจะคลี่คลายไหมไม่นานค่ะทุกอย่างต้องคลี่คลายจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะคะ มันจะไม่ใช่ข่าวร้ายของคนไทยเนาะแต่ตอนเนี้ยคนไทยแค่รู้สึกแบบ ตกใจอ่ะนะคะดูข่าวเนาะมันมีใครที่ไม่ตกใจบ้างนะคะภาพของความเสียหาย แต่ สุดท้ายแล้วอ่ะไทยจะได้รับความยุติธรรมนะคะพลังงานของ justice เกิดขึ้นนะคะประเทศไทยจะได้รับความยุติธรรมนะคะจะไม่มีใครเชื่อนะคะเด็กเลี้ยงแกะนะคะจะไม่มีใครเชื่อเด็กเลี้ยงแกะคนนี้ นะคะ จะไม่มีใครเชื่อว่าสิ่งที่เขาพูดมันเป็นยังไงทุกอย่างดูตามที่หลักฐาน นะคะดาวเทียมอะไรต่างๆนะคะคือเทคโนโลยีสมัยนี้มันล้ำมากค่ะทุกคนมันไม่ใช่แบบ จะไปฟ้องศาลโลกว่าฉันถูกกระทำแบบนั้นแบบนี้โดยที่ไม่มีหลักฐาน มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีมากมายพร้อมที่จะเป็น พยานนะคะเป็นประจักษ์หลักฐานให้นะคะ ทีนี้เขาก็บอกว่าณตอนนี้คือพลังงานของไทยก็เห็นว่า จะปลอดภัยนะพื้นที่ที่เขาอยากได้ก็ไม่ได้หรอกค่ะทุกคนจะปลอดภัยไทยจะได้รับความยุติธรรมและทุกอย่างจะฟื้นคืนกลับมานะคะจะฟื้นคืนกลับมานะคะเนี่ย สูงสุดใครๆก็รู้ว่าเป็นใครใช่ไหมท่านควบคุมอยู่อะค่ะเนี่ยใบนี้กับใบนี้ท่านควบคุมอยู่ท่านอยู่เบื้องหลัง นะคะอยากลองดีกับไทยใช่ไหมจัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะคะ คือคุณนึกถึงภาพ คนคนหนึ่ง แบบ เรียบร้อย พูดน้อยต่อยหนักอะค่ะสถานการณ์ของไทยเป็นแบบนี้กับนักเลงปลายแถว นะคะ ใจกากปากเก่งนะ <laughs> เห็นไหม นะคะเขาไม่มีอะไรที่เขาจะสู้บ้านเมืองเราได้เขาไม่มีอะไรที่สู้ได้เลยถ้าเขาสู้ได้เขาจะไม่ใช้วิธีการที่สกปรกแบบนี้ปัญญาชนผู้ที่เจริญแล้วจะไม่ใช้วิธีการเฉดเช่นนี้นะคะ มีแต่คนที่ไม่ได้รับการศึกษามีแต่คนที่ยังไม่มีการพัฒนาที่จะคิด เหตุเช่นนี้ได้เพราะฉะนั้น ในยุคนี้นะคะ เขาคิดว่าศาลโลกจะให้ความยุติธรรมกับเขาหลักฐานมันก็ฟ้องคาตาอยู่นะคะเราจะได้รับความยุติธรรมเพราะว่าพลังงานไพ่มันออกมานะคะว่าทุกอย่างมันจะพลิกฟื้นนะคะเราจะได้รับความยุติธรรมนะคะเพราะสิ่งที่เขาทำก็ ป่าเถื่อนบ้านป่าเขาเรียกคนบ้านป่าเมืองเถื่อนเนาะ ทีนี้มาดูว่าเขาคิดอะไรกับประเทศไทยเรานะคะเอาถามตรงๆเลยนะคะมันไม่มีอะไรที่เรามันนั่งเกรงกลัวแล้วแหละนะคะ นะ นะคะเขาคิดอะไรกับบ้านเมืองเราหรอ คนคนนี้เป็นคนทะเยอทะยานเหิมเกริมมากนะคะ นะ มันอกมันใจอยากควบคุมค่ะในใจเป็นเรื่องของผลประโยชน์ค่ะอยากควบคุม นะคะ เขาคิดว่าเขาเก่งเขาคิดว่าเขาเจ๋ง นะคะเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆนะคะเล่ห์เหลี่ยมของเขาจะใช้ได้แค่ในหมู่โจรของเขาเท่านั้นนะคะ เนาะเขาจะมาเล่นอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะและทีนี้ เรื่องราวนะคะมันจะเป็นยังไงทำนายให้ทุกคนได้ฟังได้รู้ปกติอ้อจะไม่ค่อยมาพูดเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองไม่พูดเลยนะคะส่วนใหญ่ก็จะทำนายแบบส่วนตัวเอาไว้อะไรประมาณนี้มากกว่าหรือว่าทำนายให้กับลูกค้าเป็นเฉพาะกิจมากกว่านะคะ ว่าเป็นยังไง สถานการณ์มันจะเป็นยังไง นะคะทุกอย่างจะจบค่ะทุกคน เขาไม่มีกำลังที่จะสู้อะไร กับฝ่ายเราได้นะคะไพ่ The Hangman เนี่ยนะ เขาต้องจบค่ะเขาไม่ได้มีกองกำลังไพร่พลอะไรที่แบบมันทรงพลังมากขนาดนั้นสู้ไปก็มีแต่เจ็บนะคะ สุดท้ายเขาจะยอมเพราะเขาจะโดนบีบนะคะโดนบีบหนักมากเลยนะคะจากนานาประเทศนะคะ สุดท้ายไทยชนะนะคะสุดชนะนะคะเป็นไพ่10เหรียญเนี่ยนะคะแล้วมันจะมีประเด็นนี้ตามมาอีกไหมจบรอบนี้แล้วมันจะมีประเด็นแบบอยากได้อันนู้นอยากได้อันนี้จะมาเคลมอะไรของบ้านเมืองเราอีกไหมนะคะ เคลมชุดไทยเคลมนักร้องเคลมอาหาร นะคะเคลมสถานที่ต่างๆนะจะมาเคลมอะไรไหมจะมีสถานการณ์รุนแรงตามมาอีกไหมนะคะ มันก็มีได้แค่กวนประสาทนะคะเหมือนที่เราเห็นนั่นแหละอยากได้ อะไรที่มันเป็นมันไม่ใช่ของตัวเองมาตั้งแต่ต้นเคลมวัฒนธรรมให้มันเป็นของตัวเองมันมีที่ไหนคะใครๆเขาทำกันคะ นะคะ เคลมไปงั้นอะได้แค่ กระจุกกระจิกนะคะ ตามนั้นแต่ไทยเนี่ยอยู่ในระดับของ10เหรียญนั่นแปลว่าประเทศใหญ่ที่มีทรัพยากรความเจริญความมีอารยธรรมวัฒนธรรมที่สวยงามนะคะเพราะฉะนั้นบ้านเมืองเรายังคงเป็นบ้านเมืองเราจะไม่เกิดการสูญเสียพื้นที่อะไรใดๆอีกต่อไปแล้วจบแล้วนะคะ โจรอะเหมือนอันธพาลหาเรื่องอะนะคะ มาดูทีนี้บุพรกษัตริย์ไทย อยากจะบอกอะไรนะคะกับ ผู้ที่รับชมอยู่ณเวลานี้นะ โดยเฉพาะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ พระองค์ท่านอยากจะบอกอะไรนะคะ ชนะค่ะ ใบนี้คือชนะ ชนะจงเชื่อมั่นในแผ่นดินเราว่าแผ่นดินเราศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ทุกคนบุพกษัตริย์มากมายยังปกปักรักษายังคุ้มครอง พระสยามเทวาธิราชยังคุ้มครองแต่ในพลังงานที่เรามองเห็น เรายังมีสถาบันนะคะสถาบันที่มั่นคงที่ท่านรักประชาชนรักนะคะยังห่วงใยนะคะ แล้วก็ยังดูเหตุการณ์ตรงนี้ ยังมีไพร่พลกองกำลังทหาร นะคะ แนวหน้านะคะนะที่พร้อมจะปกป้องนะคะพร้อมจะเต็มที่นะคะ เขาก็บอกว่าท่านบอกว่าจบความโกลาหลวุ่นวายนี้นะคะ มันจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นเปลี่ยนแปลงใหญ่ แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ให้ผลประโยชน์ต่อประชาชนปวงชนชาวไทย ให้ประโยชน์ต่อแผ่นดินไทย เพราะฉะนั้นบ้านเมืองจะสว่างไสว นะคะ ในจังหวะยุคนี้มันเหมือนกรียุคยุคมืดนะคะทุกคนก็เห็นอยู่นะคะ อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดไปขนาดนั้น แต่ทุกคนก็เห็นอยู่ว่า ยังไม่ น่าประทับใจสักเท่าไหร่อะเนาะ แต่ทีนี้เขาก็บอกว่าพอจบ ศึกนี้ พอจบโกลาหล นี้บ้านเมืองจะสว่างไสวจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งสำคัญนะคะ เนาะก็อดทนนะคะสำคัญที่สุดสามัคคีนะคะ ท่านบอกว่าให้คนไทยสามัคคีกันนะไพ่หกไม้เท้า ให้กลมเกลียวรักใคร่ดูแลกัน นะคะ อะไรที่ช่วยได้คนละไม้คนละมือนะคะเนาะบางทีเราไม่สามารถที่จะออกไปรบกับทหารได้ เราช่วยอะไร ช่วยกำลังใจ ช่วยเป็นหูเป็นตา นะคะ หรืออะไรที่ทางกองทัพเขาขอความร่วมมือมา เช่นงดเผยแพร่ภาพ สถานการณ์ต่างๆ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ไพร่พลทหาร หรือว่าไม่ให้ บรรดาศัตรูเขารู้ว่าทางหนีทีไล่ของทางเราอยู่ตรงไหน เราก็งดค่ะ ไม่ต้องแชร์ ไม่ต้องแชร์เอา engagement ไม่ต้องแชร์เอาผลประโยชน์อะไร เงียบก่อนนะคะ เราใช้ไหวพริบในการรับมือด้วยนะคะ ให้เขารู้ว่าเราไม่ง่ายนะคะ นะคะ หรือบางคนนะเราออกไปรบไม่ได้ นะคะสำคัญที่สุดก็คือเลือดใช่ไหม การรักษาพยาบาล นะคะ อาหารการกินอะไรพวกนี้นะคะเราเป็นแนวหลังเราก็ support ในส่วนที่เราทำได้นะคะ ทุกคนเนาะหรือสามารถสวดมนต์นะคะสวดมนต์นะคะ ให้บ้านเมืองสงบได้ เราก็ทำได้ในหลาย ๆ แบบที่เรา สะดวกที่จะทำนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทุกอย่างมันจะ มาคลี่คลายแล้ว มันจะคลี่คลาย มันจะ ออกมาดีนะคะ ออกมาดีนะ เป็นกำลังใจนะคะขอส่งกำลังใจให้ กองกำลังกองทัพของไทยนะคะส่งกำลังใจให้กับชาวบ้านนะคะพื้นที่ที่อยู่ตามชายแดนที่ได้รับผลกระทบนะคะขอให้เกิดทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยและขอให้ไม่มีการสูญเสียอะไรเกิดขึ้นอีกนะคะพอแล้วกับการสูญเสียขอให้เนาะคนไทยเราปลอดภัยส่วนฝ่ายตรงข้ามอันนั้นก็แล้วแต่เขาเพราะว่าเปิดเองนะคะ เปิดก่อนเองนะคะไม่มีใครเชิญให้เปิดเลยนะแต่ว่าหลักๆมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะคะแรงจูงใจจุดชนวนที่ทำให้เกิด ความเป็นสงครามนะคะถือว่าเป็นภาวะสงครามนะเป็นในเรื่องของผลประโยชน์เม็ดเงินมหาศาลที่เหมือนเขาโดนตีลังนะคะโดนฟาดลังลงไปนะคะ เขาคิดอะไรเกี่ยวข้องกับประเทศไทยคะผู้นำของเขา เขาก็รู้นะคะว่าเขาคิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ประเทศไทยคนไทยมีความสุขนะสิ่งที่เขาคิดต่อประเทศไทยนะคะเขามองเมืองไทยแบบ มีอะไรพร้อมนะคะทรัพยากรวัฒนธรรมที่สวยงามคนไทยมีความสุข ความอิจฉาค่ะเขามีเรามีแบบนี้ส่วนชีวิตเขาก็ตรงบ้านเมืองเขาก็ตรงกันข้ามนะคะไม่ได้มีความเจริญอะไรเลยรวยอยู่รวยกระจุกจนกระจายใช่ไหมเนาะตามที่เรารู้อยู่นะคะแต่เขาคิดไม่ดีอยู่แล้วคนดีที่ไหนคะจะมาทำลายเพื่อนมนุษย์แบบนี้จะมาทำลาย โรงพยาบาลซึ่งไม่มีใครเขาทำกันนะคะเขาต้องเว้นเอาไว้เพื่อช่วยชีวิตคนนะ แม้กระทั่งโบราณนะคะ ในการออกข้าศึกในยุคโบราณเขาก็ยังไม่ทำลาย ในบุคคลที่สามารถรักษาพยาบาลให้กับเหล่าทหาร อะไรต่างๆได้เขาจะเว้นนะคะสงครามใหญ่ๆเขาก็จะเว้นแบบไม่ทำลายหมอพยาบาลแพทย์หรือจุดที่พักพิงลี้ภัยอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยทำเขาไม่ทำกันค่ะนะคะมีแต่คนบ้านป่าเมืองเถื่อนเท่านั้น ที่คิดได้เช่นนี้นะคะอันนี้คือจบประเด็นนะคะในเรื่องของบ้านเมืองอันนี้ เหมือนมีท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านสะกิดครัวนะให้พูดถึง เรื่องนี้ด้วยนะคะก็เลยพูดเกริ่นมาให้ฟังก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าว่างอาจจะทำคอนเทนต์แยกให้นะคะแต่ทีนี้เรามาดูในเรื่องราวของคุณบ้างนะคะเรื่องราวของคุณชีวิตของคุณนะคะเป็นเช่นไรก็หนักค่ะนะคะวุ่นวาย แต่มันเป็นความวุ่นวายสุดท้ายแล้วที่คุณจะไม่ได้รับพลังงานเช่นนี้นะคะ คุณโดนคุกคามโดนรังควาน โดนคนคอยรังแกคุณมาตลอดอิจฉาเพียงเพราะคุณมีเงินเยอะกว่าเนี่ยเราเหมือนมันเหมือนสถานการณ์บ้านเมืองสองประเทศนะคะที่เขาอิจฉาบ้านเมืองเราอะนะประมาณนั้นเลยนะคะ นะยั่วยุโมโหโทสะนะคะคือมีคนว่ามองว่าคุณนะคะมีชีวิตที่ดีกว่าเขามากนะคะอิจฉาในความร่ำรวยอิจฉากับคำว่าครอบครัวที่อบอุ่นคนคนนี้จงใจเจตนาที่จะทำลายชีวิตของคุณแต่ มันจบสิ้นมันจะจบสิ้นที่เดือนกรกฎาคมพอเข้าสู่สิงหาคมทุกอย่างจะเคลียร์ พลังงานจะเคลียร์แล้วนะคะจะไม่มีอะไรที่ วุ่นวายโกลาหลเกิดขึ้นอีกแล้วเนาะ สำหรับณตรงนี้เขาบอกว่าคุณกำลังจะได้รับความยุติธรรม ความยุติธรรมของคุณคือการได้รับชีวิตใหม่ได้รับการช่วยเหลือในการปลดเปลื้อง นะคะปลดเปลื้องเวรกรรมพันธนาการความทุกข์ปลดเปลื้องทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้รับนะคะในสิ่งนี้แล้วจิตใจของคุณจะเข้มแข็ง นะคะจะมีพละกำลังจะมี ความสามารถในการแก้ไขปัญหาชีวิตให้กับตัวเองนะคะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิตของคุณไปทุกๆด้าน นะคะอะไรที่คุณโดนคุกคามโดนทำร้ายนะคะ มันยืดเยื้อมานานมากนะคะแล้วมันก็เป็นเหตุการณ์ที่น่ารำคาญแล้วมันก็ส่งผลต่อรายได้การเงินของคุณทำให้มันทุกอย่างมันหยุดนิ่งหยุดชะงักแทนที่คุณจะได้คุณก็ไม่ได้เหมือนถูกขวางนะคะกระแสทางการเงินของคุณเหมือนถูกอุดเอาไว้นะคะ แล้ว หลังจากที่คุณได้รับความยุติธรรมได้รับความช่วยเหลือนะคะเป็นเช่นไรต่อนะคะอำนาจบารมีเกิดขึ้นกับคุณ นะคะ อาจจะเป็นการฮีลลิ่งการเยียวยาการรักษาหรือแม้กระทั่งการซ่อมแซมเขาก็บอกว่าโชคลาภจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนะคะหลายๆคนจะเด่นในเรื่องของเนื้อคู่ความรักนะคะพอคุณพ้นเหตุเพศภัยที่ไม่ดีตรงนี้ไปคุณมีเกณฑ์จะได้เจอคู่ครองที่เป็นเนื้อคู่ตัวจริงคนที่จะอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่คนที่พร้อมจะ support ชีวิตของคุณได้ตัวตนของคุณได้นะคะ แล้ว ศัตรูที่คิดร้ายกับคุณเป็นอย่างไรนะคะ เขาก็หนักนะคะทุกคนนะ หนักมากนะคะคนคนนี้ทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองล้วนๆเลยนะคะ เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมแพ้อะไรเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานและมั่นใจในตัวเองมากว่าเขาจะชนะคุณเขาจะทำลายคุณได้แต่สุดท้ายแล้ว เขาจะมีเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยถึงขั้นติดเตียงได้เลยนะคะนะจะป่วยหนักจะป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่หายเกี่ยวข้องกับสมองค่ะเกี่ยวข้องกับศีรษะสมองเกี่ยวข้องกับดวงตาเกี่ยวข้องกับลำคอนะคะช่องท้องโอ้เยอะมากนะคนคนนี้นะ เขาบอกว่าสิ่งไม่ดีมันกำลังเข้ามาตอนนี้เขาก็ยังกินบุญเก่าอยู่บ้างแต่เมื่อถึงเวลาแล้วนะคะ เชื้อโรคน่ะมันอยู่ในร่างกายเขาแล้วแต่มันยังไม่ได้แบบ แสดงฤทธิ์อะไรออกมา พอถึงเวลาปุ๊บเขาจะรู้ตัวอีกทีว่าโอ้เขาป่วยแล้วก็ อาจจะหนักไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะมันก็จะเกิดขึ้นกับคนที่คิดไม่ดีกับคุณส่วนชีวิตของคุณนะคะเพราะว่าเห็นว่า มันจะเปลี่ยนแปลงนะคะ จุดของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คือคุณเอาชนะสิ่งที่ยากที่สุดความวุ่นวายความยืดเยื้อ อะไรที่คุณโดนกลั่นแกล้งหนักมากนะคะโดนแขวนโดนทรมานนะคะปัญหาพวกนี้จะจบไปไม่มีอะไรที่มันจะขัดขวางคุณได้นะคะ ความรุ่งเรืองคุณจะชนะนะคะคุณจะตัดได้ทุกทาง นะเพราะฉะนั้นพอคุณตัดได้ทุกทางแล้วคุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะสิ่งดีๆในที่นี้นะคะเป็นในเรื่องของ การหน้าที่การงานพลิกฟื้นการเงินนะคะการได้เจอเนื้อคู่ครองความรักที่มีความสุขนะคะ ดูบทสรุปอะไรต่างๆเนาะว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ เขาก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้รับความสุขนะ หลังจากที่คุณรอคอยอดทนรอคอยมานานมากๆเดี๋ยวคุณจะได้รับความสุขที่ดีมากมันเป็นความสุขที่คุ้มค่าต่อการรอคอยในชีวิตของคุณนะคะก็จะเป็นเช่นนี้ค่ะทุกคนก่อนจากกันไปนะคะครูขอฝากนะคะ ในเดือนกันยายน 2568 นี้อ้อมีการเปิดคอร์สเรียนศาสตร์ไพ่ทาโร่นะคะออนไลน์ครั้งที่ 8 นะคะค่าเรียนจะอยู่ที่ 2,999 บาทใครสนใจรีบสมัครเรียนได้ถ้าคุณสมัคร 10 ท่านแรกนะคะคุณรับฟรีไปเลยไพ่นะคะ1สำรับนะคะรับไปเลยนะคะให้ฟรีเนาะ ก็ เรียนผ่านโปรแกรม Zoom นะคะหรือ ใครที่ไม่สะดวกเรียนตามเวลาตามตารางนะคะคุณก็ยังสมัครได้เพราะว่าสามารถกลับมาเรียนย้อนหลังมาทบทวนผ่านกลุ่มปิดได้นะคะตรงนี้คุ้มค่ามากๆนะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆในการติดตามนะคะสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะทุกคนไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ